ว่าไงครับโค้ช ผู้นำทางผู้เชี่ยวชาญทางอยากเส้นนางยองครับผม
คลิปหลุดครับ
พี่ตีเราครับกับรองเท้าคู่ใจ
เชือดอย่างเดียว เชือดอย่างเดียว
20,000เมียด่าก็ยังซื้อเป็นไงนี่ครับ
เชือดอย่างเดียวเชือด
เชื่อครับอันนี้ครับ
ออฟลงไปใหม่
ออฟโปเกตครับผม KDM
ลงไปใหม่
ยังไม่ครบชั่วโมง service ขี่ให้พังไปก่อนครับผม ครับลงไปเอาใหม่ครับ ดูการมองลายครับ ดูครับผม เขาเขียวชุดพี่โอมาครับพี่เบนซ์ครับผม นี่ครับเจ้าเกม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
มันแรงจัด มันต้องเปิดมาทีเดียวถ้าอย่างนั้นอ่ะรถมันแรงมันต้องไม่ได้แล้วเหมือน
ไปอยู่ตรงเจียอาร์นะเหมือนที่พี่ส่งมาเมื่อกี้
ครับต้องตรงนี้
เสียขึ้นง่ายๆเลยอ่ะโดดปั๊บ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 เลยเสีย
ล้มไหมล้ม
กี้ผมโซ่หลุด
ล้มไหมล้มไหม
ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยกำลังขึ้นมาเอ้าโซ่หลุด
ดังกรอบ
เซ็งเลย แล้วพี่เขาหล่นมาโดนรถหล่นทับแฮนด์กระแทกหน้าอกอีกกูเจ็บเลยเนี่ย
ตีลังกาตีลังกา
อาจารย์เขาหล่นมาทับ
เดี๋ยวออฟถ่ายออฟ
ให้ดูครับ450ครับผม อีก2 วันครบชั่วโมง service วันนี้ขี่แม่งให้พังไปเลย มาแล้วครับ มาแล้ว
ล็อก
มาใหม่มาใหม่เสียงดัง
450 KTM ครับ ฟังเสียงหวานๆกันก่อน
ครับเอาใหม่ใหม่ครับขี่ไม่สวยครับผมไล่ลงมาใหม่หมดครับ ขี่ขึ้นเนินไม่สวยไล่ลงไปใหม่หมดครับผม วันนี้ขอโม้เลยครับนานๆมาขี่นางหยองที บรรยากาศดีครับวันนี้
เสียงเหมือนน้ำมันหนาไปเลยอะหัวเทียน
หัวเทียนไม่ดีด้วยพี่เทียนน่าจะบอด
ใช่ไหมดูเทคนิคการจูงรถโอ้โห
นี่ครับ
ทุกคนลงได้เลย มันเทคมันจะยากก็
ครับนี่ครับอาจารย์สอนลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ถามเส้นทางมันเป็นยังไงครับ
อย่าเอาตัวไม่รอด นี่ไงเฉียงมาล่องเนี่ย
นี่ครับมีไงครับมาเฉียงมาตรงนี้ครับ นี่ บอกเลยครับ ถ้าเชื่ออาจารย์ยังไงก็ขึ้นได้ครับ
พูดเหมือนง่ายมากก็บอกอ่ะ
ขึ้นตรงไหนนะอาจารย์ขึ้นตรงไหนครับ
เฉียงมานี่
เฉียงเฉียงครับโดยพี่เบนซ์ครับผม
อีเวนต์ที่ระเบิดไง
พี่เบนซ์เขาเขียว เฉียงเฉียงมาเฉียงเฉียงมา
เชือด
เชือดพาเพื่อนมาเชือดพาเพื่อนมาเชือดมีความสุข มันคือความพี่โอเป็นไงพี่
เหนื่อยมากครับ
พาเพื่อนมาเชือดมีความสุขไหมพี่ โอ้มีความสุขมีความสุขอันนี้ครับ BF 150ครับผม
เรียบมาแล้ว
อันนี้ครับเจ้าเกมดันขึ้นมาแล้ว
เกมครับ
230
เอาดูมาแล้ว
ไปแล้วยาวๆ เหมือนเดิมครับ พอครับ
ได้นะครับ
อันนี้ครับ
ไม่ผ่าน
ร่องมันจะลึกๆหน่อยครับ
ลงเทคใหม่ ปั่นไม่ได้ไม่ต้องปั่นนะ
นี่ครับ
ลงไปใหม่
อันนี้ครับพี่เกมครับผม ตอนนี้ครับรอบที่2ครับผมลองแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบที่3โอ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรอันนี้คือการกลับรถครับ
กับรถกลางเนิน
เรากลับรถกลางเนิน
ยกไม่ได้คนเดียวเลยพี่
กลับรถกลางเนิน เดี๋ยวพี่โอช่วยหน่อยพี่ ขอแรงพี่โอหน่อยครับ
รถสวยครับรถสวยรถสวยถ่ายไว้
โอเค โอพี่โอ
เสียงมันแฮนงอเลย
น่าจะ before after นะ
พี่โอเป็นคนมีน้ำใจครับผม
รถสวยอะรถสวย
สวย
โอ้โหตลก เมก้าครับเน้นเมก้าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมีแต่ของแพงครับ
เฮ้มา